โบ สุนิตา-น้องฮานิ กลั่นความรู้สึกแทนใจแม่ลูก รักตั้งแต่แรก เพลงรักอบอุ่นค่ายจีเอ็มเอ็ม แกรมมี่สร้างสีสันใหม่ของการบอกรักระหว่างแม่ลูก ส่งเพลงพิเศษที่แสนอบอุ่น รักตั้งแต่แรก เพื่อเป็นของขวัญมอบให้กันและกัน โดยนักร้องหญิงเสียงคุณภาพ โบ สุนิตา ลีติกุล กับ น้องฮานิ พิชชารีย์ จรรยาธนากร ลูกสาววัย 13 ปีที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลง เรียกว่าได้แม่มาเต็มๆ นับเป็นการทำงานร่วมกันของแม่ลูกคู่นี้เป็นครั้งแรก อีกทั้งยังเป็นผลงานเพลงเต็มรูปแบบครั้งแรกของน้องฮานิอีกวยเพลง รักตั้งแต่แรก แต่งโดยแทน Lipta ธารณ ลิปตพัลลภ ซึ่งกลั่นมาจากความรู้สึกจริงของแทนที่มีต่อคุณแม่ แม้จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอ แต่บางครั้งการบอกรักกันตรงๆ ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่เชื่อว่าสายสัมพันธ์ของความเป็นรักตั้งแต่แรกของกันและกัน แม้เพียงมองตากัน ก็ย่อมเข้าใจความรักที่มีต่อกันได้อย่างแน่นอน งานนี้ทั้งแม่โบและน้องฮานิได้บอกเล่าเรื่องราวรักตั้งแต่แรกของกันและกันว่าโบ สุนิตา อย่างแรกเลยโบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้ง คิดถึงบรรยากาศการทำงานคิดงานมากๆ ยิ่งได้ร้องกับลูกก็ยิ่งดีใจ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบเพลงกันค่ะ เป็นกำลังใจให้โบกับฮานิด้วยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงแทนความรู้สึกแม่ลูกด้วย โบอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอบอุ่น ไม่มากไม่น้อย แบบฟังแล้วอมยิ้มค่ะ ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้แทน Lipta ด้วยที่เขียนและแต่งเพลงนี้ได้อบอุ่นมากๆ เพลง รักตั้งแต่แรก เป็นเพลงแทนความรู้สึกสองมุม คือลูกรู้สึกกับแม่และแม่รู้สึกกับลูกยังไง ถ้าพูดถึงมุมโบที่มีต่อฮานิ มันรักแบบไม่มีเหตุผลเลยค่ะ แต่ต้องใช้เหตุและผลในการเลี้ยงดูนะ มันรักโดยไม่มีเงื่อนไขและไม่มีขอบเขต โบเชื่อว่าของแม่ทุกคนที่มีต่อลูกมันยิ่งใหญ่มากๆ ระหว่างโบกับฮานิจะมีคำที่ชอบพูดกันอยู่สองคน คือแม่รักหนูนะ ฮานิจะถามว่าแค่ไหน โบจะตอบว่า infinity ใน infinity ใน infinity ไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดจบเลยลูก ฮานิก็จะยิ้มแล้วบอกโบว่าหนูก็รักแม่แบบนั้นลอยอน้องฮานิ ตอนเด็กๆหนูจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ แต่หนูมั่นใจว่ารักแม่เหมือนที่ทุกคนรักแม่อะค่ะยิ้ม และก็ดีใจที่ได้ร้องเพลงกับแม่ หนูก็รู้สึกเขินๆหน่อยค่ะ เพลงนี้ก็ยากด้วยความที่หนูไม่ชินกับการร้องเพลงไทยเท่าไหร่ บางคำไม่แน่ใจว่าควรออกเสียงแบบไหน ก็มีแม่กับน้าแทนช่วยบอกในห้องอัดค่ะ เลยเข้าใจและผ่านมาได้ก็ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลง รักตั้งแต่แรกได้ทาง YouTube GMM Grammy Official และฟังเพลงได้ทางแอปพลิเคชัน เพลินและบริการ Music Streaming ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไปข่าวสดบันเทิงโบ สุนิตา-น้องฮานิ พิชชารีรักตั้งแต่แรก